มาแล้ว มาแล้ว คลิปที่ทุกคนเรียกร้องนะเจ้า วันนี้จะมาคั่วเห็ดถอบ แล้วก็จะมาต้มเห็ดถอบหื้อผ่อ อันนี้ได้มาสดๆ ใหม่ๆ จากอำเภอสะเมิง อย่างหอม อย่างน้อย อย่างขาว
สวัสดีเจ้า กราบสวัสดีเอฟซีน้องจินดา จ๋อมตองทุกๆ ท่านนะเจ้า วันนี้มากิ๋นของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย แต่ว่าน้องจินดาจะปามากิ๋นนะเจ้า วันนี้มีต้มเห็ดถอบเนาะ แล้วก็คั่วเห็ดถอบนะเจ้า มีสองอย่าง อย่างหนุ่ม หนุ่มบ่หนุ่มก็ลองผ่อเอาเต๊อะ ขาวโจ๊ะโฟะนะเจ้า ขาวอย่างหยวกนั่นเนอะ <laughs> คนขาวเยียะกิ๋นลำ และคนดำเหรอ ก็เยียะกิ๋นลำเหมือนกั๋นนะเจ้า ก็เดี๋ยวรสชาติอาหารจะเป๋นจะใด เดี๋ยวน้องจินดาจะมาจิมหื้อฟัง จะมาจิมหื้อฟังว่ะ จะมาจิมหื้อผ่อนะเจ้าว่า มันจะลำก่อว่าบ่ลำ จะเหมาะก่อว่าบ่เหมาะเนี่ย แก่นน้อยๆ นิดๆ ทั้งนั้นนะเจ้า บ่มีแก่นไหนอันใหญ่ไปเหลือนี้สักเตื้อนะเจ้า อันนี้ลิตรละเต้าใดบ่ฮู้ ก็ซื้อมาฝาก <laughs> 300 บาทนะเจ้า 300 บาทค่าตั๋วประมาณนั้นนะเจ้า ได้มาจิมหื้อผ่อเด้อ
เอาเด้อ ได้เวลาลงมือทำ คั่วๆ ผัดๆ จ่าวๆ แล้วนะเจ้า เฮาก็ใส่พริกไป หอมเตียมกา จิ๊นหมูสักกิโล <laughs> นะเจ้า แล้วก็ซอสซีอิ๊วหยัง ผงชูรสเหียนะเจ้า พริกไทยนะเจ้า ต๋ามใจ๋ต้องก๋าน ชอบต๋ามชอบเนาะนะเจ้า ใส่คั่วจิ๊นหมูหื้อมันสุกก่อน คั่ว คั่วไปเรื่อยๆ อันนี้น้องจินดาบ่ได้เยียะคนเดียวนะ เยียะหื้อนะเจ้า แล้วก็ถ่ายมาหื้อผ่อเนาะ มันบ่ดูตั้งเป๋นเก๊ๆ กังๆ น้องจินดาเยียะ กั๋วมันบ่ลำกะ <laughs> นะเจ้า อันนี้ก็ใส่จิ๊นหมูคั่วเนาะ คั่วพริก คั่วเกลือ คั่วหอมเตียม หอมแดง คั่วหยังก็จ้าง ใส่ผงชูรส รสดี ฟ้าไทย อะหยังนะ หื้อมันครบ แล้วก็เอาเห็ดถอบเข้าใส่นะเจ้า แล้วก็เติมน้ำไปหน่อย หื้อมันอ่อมอยู่หั้นนะเจ้า รอมันเปื่อย รอมันเปื่อยแล้วบ่ เฮาก็สุกแล้วกะนะเจ้า ก็กิ๋นได้ นี่ ผ่อเนาะ ขาวว่าบ่ขาว ขาวว่าบ่ขาว บ่ใจ้คุยนะ ขาวกู้แก่น ถ้าดูนะเจ้า อันนี้แบบคั่วอยู่เด้อ อันนี้แบบคั่วอยู่ แบบได้ต้มเตื้อนะเจ้า อันตี้น้องจินดาล้างตะกี้นั่นจะเอาไปต้มนะเจ้า น้องจินดาล้างตะกี้จะเอาไปต้ม แต่อย่างคั่วนี่เฮาอัน อะหยังก็เยียะไว้ละนะเจ้า เยียะไว้ละกะเอามาคั่วหื้อผ่อ ผ่อว่ามันขาวมอกใด ผ่อเนาะ บ่จ่างบอก กลิ่นมันนะ ถ้ามันออกไปได้นะ มาดูใก้ๆ นะเจ้า อันนี้ตักไปแล้วหลายรอบละ <laughs> นี่ยังคั่ว นี่ยังต้ม น้ำบ่เดือดเตื้อดิ ก่ำลังจะบดๆ ก่ำลังจะบดๆ เดี๋ยวฮู้เรื่อง
เอาเด้อนะเจ้า อันนี้คั่วๆ ผัดๆ จ่าวๆ อันนี้แบบคั่ว ผ่อใก้ๆ ขาวกู้แก่นเด้อ ขาวกู้แก่นนะเจ้า ลองมาจิมกั๋นว่ารสชาติจะเป๋นจะใด เดี๋ยวขออนุญาตปอกก่อนเด้อ สวาบกำเดียวบ่ได้นะ <laughs> ลิ้นจะเปื่อย
เผ็ดไปก้าน้อง กิ๋นเผ็ดได้ไหม
ค่อยๆ ได้ยินเสียงดังคุบควับ คุบควับ คุบควับ คุบควับในตี้ปากเลยนะ เดี๋ยวมาจิมต้มนะเจ้า อันนี้แบบคั่ว
อันนี้เป๋น เดี๋ยวจะต้มหื้อกิ๋น
มาแล้ว มาแล้วนะเจ้า อันนี้แบบต้มนะเจ้า แบบตี้แบบว่า ฮ้องว่าใด ตี้มันบ่ผ่านะ ระวังหื้อดีเด้อ ถ้าต้มแล้วออกมานะ พอควัดกิ๋นตี้มันผ่านี่ก่อนเนาะ ตี้อันมันจะลวกลิ้น <laughs> เดี๋ยวจิมหื้อผ่อ เหมาะบ่เหมาะนะเจ้า หันน้ำใสๆ จะอี้ จะบอกหื้อเด้อว่าน้ำมันร้ายนะ เหมาะ อร่อย เหมาะขนาด หอมขนาดเจ้า เห็ดตี้น้องจินดากิ๋นวันนี้นะเจ้า เป๋นเห็ดของสะเมิงเด้อนะเจ้า เดี๋ยวนี้ลิตรละ 300 ใผใค่กิ๋นใค่ซื้อกะ ถ้าซื้อคนเดียวเต๊อะ <laughs> ตึงมีขายนะเจ้า เอามาถ่ายหื้อผ่อบ่ได้นะเจ้า จะใดกะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยกั๋นแล้วกั๋น โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่าน สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย